ผ่านมาแล้วนักเมืองไฮโล เป็นเมืองที่มีแต่ความสงบ ผู้คนใช้ชีวิตตามปกติ จึงจะเดินจะเดินจึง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  จึงจึง เร็ววันหนึ่งก็มีสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้น จึงจึง ชิงชิงจะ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 สัตว์ประหลาดเจอเรื่อย หนังนี้เริ่มมันจึงขึ้นเรื่อยๆจ้า ชิง จ้าชิงชิงอู้อู้ฮือชิงชิง นั่งลุกไปเล็กนึงให้เราเดินกันนะครับอือคือชี จะทำอะไรจะดีไหมหน่อย